เก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้
จังหวะน้องโนล่าเข้าก้มกราบแม่เจนนี่ ในวันที่คุณแม่ได้เดินทางสายธรรม แล้วแม่เจนนี่ก็เอามือลูบหัวลูกสาวด้วยความอ่อนโยน
ที่ไหน น้องจง รับบุญที่พี่หนุนนำ
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักอบอุ่นมากๆ ที่นอกจากจะห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนๆแล้ว ก็ยังมีลูกสาวเข้ามาร่วมพิธีอนุโมทนาบุญด้วยเช่นกัน ตอนที่โผเข้ากอดก็รับรู้ได้เลยว่า น้ำตาแห่งความรู้สึกแห่งความตื้นตันมันเอ่อล้นออกมา เป็นจังหวะที่ทั้งซึ้งทั้งอ่อนโยน เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆ ในวันที่แม่เจนนี่เริ่มต้นเดินบนเส้นทางธรรม โดยที่น้องโนล่าก็มาในชุดขาวเรียบร้อย แถมซีนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆ แค่เห็นภาพที่น้องโนล่าโผเข้ากอดแล้วแม่เจนนี่ลูบหัวลูกสาวอย่างอ่อนโยน และในวินาทีที่กอดกันแน่นๆแบบนี้ ในคลิปก็ทำให้เรารับรู้ได้เลยว่า น้ำตาแห่งความตื้นตันใจ มันเอ่อล้นออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว อบอวลไปด้วยความรักจากแม่ถึงลูกจริงๆ
ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ
ซึ่งที่ผ่านมาน้องโนล่าก็เป็นกำลังใจของแม่เจนนี่ ที่ผ่านมาแม่เจนก็ดูแลลูกไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะยังไงน้องโนล่าก็มาเป็นอันดับที่1 แม้ว่าเบื้องหน้าเจนนี่ไม่ค่อยออกสื่อ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเจนนี่เธอก็ทำเองหมดทุกอย่างไม่มีพี่เลี้ยง ไม่ว่าจะทำงานดึกขนาดไหนก็ต้องมานอนกับโนล่าทุกคืน เรียกได้ว่าในหัวมีแต่เรื่องลูกไม่เกินจริง เพียงแค่เธอไม่ค่อยที่จะโพสต์ภาพลูกสาวลงโซเชียลสักเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณแม่ก็พาไปเที่ยวและมอบความรักให้อยู่เสมอเพราะว่าอยากจะเห็นลูกเติบโตในทุกวันที่นานๆทีแม่เจนนี่จะแชร์โมเมนต์อันอบอุ่นคู่กับน้องโนล่าที่เห็นแล้วก็ยิ้มตามเลยจริงๆ ที่ล่าสุดแม่ก็เพิ่งจะหั่นผมสั้นปรับลุคใหม่ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวในวัย6 ขวบ ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วยิ้มตามน่าเอ็นดูทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลย ตลอดที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าแม่เจนนี่เธอดูแลน้องตลอดเวลา และก่อนที่จะมาบวชที่ผ่านมาเจนนี่เธอเองแม้ว่าจะมีความตั้งใจและก็พร้อมที่จะเดินทางเข้าสู่ทางธรรมมานานแต่การตัดสินใจบวชเป็นสามเณรีของเธอก็ไม่ได้เกิดขึ้นในทันที เพราะเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอรอคือการได้ทำหน้าที่แม่ของน้องโนล่าอย่างเต็มที่ที่สุดก่อน ซึ่งจุดโฟกัสของเจนวันนี้ก็คือลูกเท่านั้น โนล่าคือความสุขเพราะว่าตั้งแต่ได้เป็นแม่ทุกอย่างในชีวิตก็เปลี่ยนไปไม่มีสิ่งไหนมีความหมายเท่ากับลูกสาวคนนี้อีกแล้ว และการเข้าพิธีอุปสมบทเป็นสามเณรีนุ่งขาวห่มขาวก็งดงามมาก โดยที่แม่เจนก็ลายล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรเป็นภาพบรรยากาศแห่งความตื้นตันใจระหว่างการปลงผม ซึ่งเจนนี่ก็มีน้ำตาแห่งความตื้นตันตลอดเวลา ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่งดงามมากที่สุดในวันที่เจนนี่มีความตั้งใจเข้าศึกษาพระธรรม แถมออร่าของแม่เจน เวลานุ่งขาวห่มขาวไว้ผมสั้นหน้าไร้เมคอัพเป็นธรรมชาติปลงผมบวชเป็นสามเณรี ก็มีความสงบแล้วก็งดงาม เต็มเปี่ยมไปด้วยสมาธิและความตั้งใจ รวมไปถึงแรงศรัทธา ทั้งนี้เจนนี่จะบวชเป็นระยะเวลากว่า 9 วัน จนได้ฉายาว่าธรรมกัลยาณี ที่แปลว่าผู้หญิงที่มีความงามทางธรรม โดยทางภิกษุณีธรรมนันทาจะเป็นผู้บรรพชาให้ และหลังจากที่ใกล้เสร็จพิธี เจนนี่ก็มีการห่มเหลืองหลังจากที่เข้าพิธีบรรพชาสามเณรีแล้ว ซึ่งก็เป็นภาพที่สวยสง่างามมาก ทันทีที่ปรากฏตัวก็ทำเอาคนในครอบครัวตลอดจนเพื่อนๆคนสนิทผู้ใหญ่ต่างปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นภาพดังกล่าว
กาสาโมทนาให้พี่ห่มไว้ ติด
บางคนถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ และภาพที่แม่เจนห่มเหลืองจูงมือน้องโนล่า แววตาของแม่เจนในวันที่บวชก็นิ่งสงบ และขณะที่มือน้อยๆของน้องโนล่าจับมือไว้แน่น แม้ว่าจะห่างกันเพียงแค่ไม่กี่วัน แต่เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจไม่เกินจริง